นี่ตัวเอง ดูนี่สิกระทะไหม้หมดแล้วเนี่ยตัวเองคิดจะทำอะไรอยู่ทำไมถึงเปิดเตาทิ้งไว้แบบนั้นอ่ะ
เออเขาลืมไปเลยอ่ะ
นี่ถ้าเขาไม่ไปเห็นอ่ะป่านนี้บ้านคงไฟไหม้หมดไปละ
เขาขอโทษนะตัว
อายุก็ไม่ได้เยอะนี่ทำไมทำตัวเป็นคนแก่ไปได้ขี้หลงขี้ลืมแบบเนี้ยสักวันเดี๋ยวก็ลืมแฟนตัวเองมั้ง
ไม่ขนาดนั้นหรอกเขาขอโทษนะอย่าโกรธเขาเลย
อืม ถ้าตัวเองไม่อยากให้เขาโกรธก็อย่าทำตัวเป็นคนขี้ลืมแบบนี้อีกล่ะ
เขาจะพยายามไม่ลืมนะ เออตัวเองไปกินข้าวเที่ยงกัน
พูดจาแปลกๆเราเพิ่งกินข้าวไปแล้วนี่
อ้าวเหรอ
อืม แล้วเย็นเนี้ยตัวเองก็อย่าลืมไปเอาของที่บ้านพี่นิ้งด้วยล่ะแม่ฉันอะฝากของไปให้
ได้เดี๋ยวเขาไปเอาให้นะ
อืม ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลน้องเข็ม เดี๋ยวรีบมาเอาของด้วยนะ พี่กับพี่นิ้งจะออกไปทำธุระข้างนอก
อ๋อได้ค่ะ
เร็วๆนะ
ค่ะค่ะขอโทษนะคะพี่ นี่ตัวเอง
มีอะไรเหรือตัว
ยังไม่ได้ไปเอาของที่บ้านพี่นิ้งอีกเหรอ
เออเขาลืมไปเลยอ่ะ
เป็นไรมากปะ เดี๋ยวก็ลืมนั่นลืมนี่อ่ะเขาเบื่อที่ต้องคอยเตือนทุกเรื่องให้ตลอดเลยอ่ะ
เขาขอโทษนะเข็ม
ขอโทษมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะ ถ้าหนึ่งยังเป็นแบบนี้อยู่อีกอ่ะ เขาคงทนอยู่ไม่ได้หรอก ไหนจะต้องมาช่วยจำทุกเรื่องอีกอ่ะเขาเหนื่อย
เดี๋ยวเขาไปเอาให้ก็ได้ เออแล้วกุญแจรถอยู่ที่เข็มไหมอ่ะ
ก็อยู่ที่หนึ่งไง อะไรเนี่ยเคยจำได้สักเรื่องมั้งปะ ตากผ้าหรือยัง
เออลืมเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ
ลืมอีกละ หนึ่ง ฉันมาทวงเงิน
อ๋อได้สิ ยี่สิบบาท
ไม่ใช่ยี่สิบยี่สิบอ่ะหนึ่งคืนมาตั้งแต่ปีที่แล้วละแต่หนึ่งอ่ะยืมเราไปตั้งสองพันนะ
เราติดหนี้รินตั้งสองพันเลยเหรอ
ก็ใช่นะสินี่แสดงว่าลืมไปแล้วใช่ไหมหรือว่า แกล้งลืมเพื่อที่จะเบี้ยวเงินเราไม่เป็นไรฉันมีสลิปการโอนอยู่ นี่ เห็นไหม
เออเฮ้ยจริงด้วย เราลืมไปเลยขอโทษทีโทษทีเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราโอนให้เลยนะจะได้ไม่ต้องลืมอีก
อืม อ่ะ สแกนโอนเลย
อ่ะโอนให้แล้วนะ
เข้าละ อ๋อหนึ่งฉันถามหน่อยสิ ช่วงนี้ทำไมขี้ลืมบ่อยอ่ะแฟนฉันน่ะชอบมาเล่าให้ฟังว่าอยู่ที่ทำงานน่ะเดี๋ยวก็ลืมนั่นลืมนี่นี่ถามจริง เป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่าอ่ะ
อืมนี่รินดูออกด้วยเหรอ
ก็ใช่นะสิเพราะเมื่อก่อนน่ะยายฉันก็เคยเป็นโรคนี้เหมือนกันน่ะ
ที่จริงแล้วอะเราเป็นอัลไซเมอร์ระยะเริ่มต้นนะ
จริงเหรอแล้วนี่บอกเข็มหรือยังอ่ะ
อืม อุ้ย รินเราไม่มีเวลาคุยด้วยละพอดีว่าเรานัดเจ้านายคุยงานไว้อะไปว่ากันนะ
เออ เอ้า เรื่องสำคัญขนาดนี้ บอกหรือยัง
ตัวเองลืมอะไรหรือเปล่า
เขาไม่ได้ลืมอะไรนี่
ก็ลืมที่ไม่บอกความจริงที่เป็นโรคไง นี่ถ้าไม่ได้ยินมาจากรินอ่ะ ก็ไม่คิดจะบอกกันเลยใช่ปะ
เข็ม รู้หรือเปล่าว่าหนึ่งอ่ะเขาเป็นอัลไซเมอร์ระยะแรกอ่ะ
จริงเหรอ
ก็จริงนะสิ
นี่ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย แต่จริงๆฉันก็สังเกตมาได้สักพักแล้วล่ะว่าพักหลังมาเนี่ยเขาเป็นคนขี้หลงขี้ลืมจำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ลืมทุกอย่างเลยนะ
หรอ
อืม
ยังไงก็ดูแลกันดีๆหน่อยนะนี่รู้ไหมอาการน่าจะหนักอ่ะยืมเงินฉันไปสองพันแต่คืนฉันแค่ยี่สิบเองอ่ะ
ฉันขอบใจมากเลยนะที่มาบอกเรื่องนี้อ่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอก
ตัวเองใจเย็นก่อนสิ เขากลัวว่าตัวเองจะเป็นห่วงอ่ะ ก็เลยไม่กล้าบอกอ่ะ
จริงๆฉันก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะ แต่ถ้ามีอะไรอ่ะตัวเองก็ต้องรีบบอกเขาก่อนสิ เราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาได้ทันอ่ะ
ได้สิ หลังจากเนี้ย เขาจะบอกตัวเองทุกอย่างเลยนะ และรู้ไหม เขากลัวถึงขั้นที่แบบจะลืมตัวเองไปอ่ะ ก็เลย
นี่ตัวเองต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ถ้าวันหน้า เขาลืมอะไรไปอะ ตัวช่วยเตือนเขาหน่อยนะ
เขาขอโทษนะ อืม
เขาก็ขอโทษเหมือนกันที่ไม่ได้บอกตัวเองอะ